สาวก Fortuner นะครับไม่ควรพลาดกับรถคันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับที่น่าสนใจมากนะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ1นะครับได้ปีใหม่นะครับปี 2019 2นะครับได้ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับและใครที่ไม่ต้องการเครื่อง 2008 นะครับผมแนะนำเลยครับคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ 2,400 ซีซีกับแรงม้า 150 ตัวเหลือเฟือครับ เรานะครับใช้รถในชีวิตประจำวันนะครับแค่นี้ก็เหลือเฟือประหยัดน้ำมันได้ทั้งขับ 2 ก็ได้ขับ 4 ก็ดีนะครับเพราะรถคันนี้นะครับ เป็น Sigma 4นะก็ เริ่มต้นนะครับตั้งแต่ไฟหน้าก่อนไฟหน้าใสๆนะครับใสๆนะครับเป็น BL Beam แบบ LED แล้วนะครับตัวนี้นะ สวยงามมากนะครับเป็นรถสีขาวมุกนะครับกระจังหน้านะครับจะเป็นโครเมียมนะครับตัวหนังสือดำนะแล้วก็ใส่ชุดแต่งไม้เรียบร้อยนะครับ ใส่ชุดแต่งไม้เรียบร้อยนะครับสำหรับรถคันนี้นะ สวยงามมากนะครับสีเดิมบางทั้งคันนะครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัดออกไปจากรถคันนี้ได้เลยนะครับเพราะไม่มีรถคันนี้สวยจริงสีเดิมๆไม่แค่ 65,000 กิโลนะครับ 65,000 กิโลนะครับภายในนะครับเบาะหนังจะเป็น คู่หน้าไฟฟ้านะครับระบบเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็คอนโซลหน้านะครับดูใหม่มากนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับคันนี้สวยงามทุกสิ่งทุกอย่างทุกจุดเป๊ะมากนะ ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับสำหรับรถ Fortuner คันนี้นะครับ ใครนะครับหารถอยู่คันนี้การันตีได้เลยไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ รถมือเดียวซื้อสดมานะครับและได้ตัวขับ4นะครับเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ฝาท้ายนะครับ เป็นไฟฟ้ามาด้วยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีคำว่า Sigma 4นะครับแปะไว้อยู่ และดูนะครับบั้นตรงบั้นท้ายนะครับเดิมเนียนกริบนะครับทุกอย่าง นะครับโอเคหมดนะครับให้ดูเอาแบบละเอียดเลยนะครับคันนี้นะครับเผื่อคนที่อยู่ไกลนะครับคนที่อยู่ไกลนะครับ ที่ชื่นชอบ โตโยต้านะครับคอนเซปต์โตโยต้านะครับออปชั่นอาจจะไม่ได้เยอะ แบบค่ายอื่นนะครับเราก็ต้องพูดกันตามความจริงนะแต่เรื่องความคงทนนะครับหายห่วงโตโยต้านะครับคงทนหายห่วงซ่อมง่ายอะไรนะครับเยอะแยะนะครับและไม่แพงด้วยนะครับน็อตเดิมนะครับทุกตัว นะครับไม่ว่าจะเปิดคันไหนซอกไหนตีลังกายังไงนะครับรถคันนี้ซอกเดิมทุกจุดนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับรถปี 19 ไมล์ 65,000 กิโล ราคานะครับ สุดพิเศษ 999,000 บาทครับท่านลูกค้าครับ 999,000 บาทครับ กับ FORTUNER คันนี้นะเดี๋ยวพามาให้ดูฝั่งคนขับนิดนึงว่า แม้กระทั่งเบาะนะครับมีรอยหนังนะครับมีบ้างนะครับรอยลงรอยนั่งนะครับแต่นะครับไม่ช้ำนะครับปีกนะครับยังตึงเปี้ยนะครับ และได้เบาะนะครับสีน้ำตาลดูพรมนะครับเข้าสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปุ่มนะครับ push start นะครับกระจกออโต้นะครับทั้ง4บานแม้กระทั่งซอกนะครับซอกแก้มนะครับให้ดูเลย เดิมทุกจุดนะครับ นะ รถดีรถสวยไมล์น้อยขับ4แนะนำครับ คันนี้ใครที่กำลังตามหา FORTUNER สภาพสวยๆดีๆเดิมเดิมเดิมจริงๆผมต้องยกให้คันนี้เลยนะครับ ถ้าผมจะพูดว่าเดิมแต่ผมไม่เปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับก็กระไรอยู่นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซีมาพร้อมกับแรงม้า150ตัวเครื่องแห้งๆนะครับ เครื่องแห้งๆห้องเครื่องสะอาดสีแต้มนะครับทุกจุดนะครับยังอยู่ ครบนะครับแก้มซ้ายขวาคานหน้านะครับน้ำมันเบรกนะครับยังใสน็อตไม่มีขยับนะครับดูได้เลยทุกจุดนะ แล้วก็ สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ไม่พอที่ฝาโปรงสติกเกอร์กันกระแทกก็ยังอยู่นะครับ และนี่นะครับรถคันหน้าเดิมนะครับมันจะต้องมีรอยนะครับรอยยางตัวนี้กดทับอยู่นะครับและรถต้องไม่มีรอยแกะนะครับ สวยจริงๆนะครับคุ้มค่าคุ้มราคารถปีใหม่ไม่น้อยนะครับคันนี้นะครับ 999,000 บาทใครที่สนใจรถคันนี้นะครับสามารถติดต่อผมโดยตรงนะครับซื้อสดก็ได้ นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ดีนะครับโทรมาหาผมนะครับ 095-952-5562 ครับผมชื่อหนึ่งแตงโมคานะครับยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านนะครับไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับจัดผ่านเราจัดรถนะครับส่งถึงหน้าบ้านฟรีนะครับวันนี้นะครับ ก็ต้องฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ FORTUNER ปี 19 ขับ 4 เครื่อง 2004 นะครับ 999,000 บาทวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
This is real, real, real.